ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ARE FARM เช้าวันเสาร์วันหยุดพักผ่อนนะครับที่ ARE FARM ที่ ARE FARM อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วนะครับเข้าฤดูหนาว อย่างเป็นทางการ ตอนนี้ก็มีลมหนาว ก็นำภาพบรรยากาศที่ ARE FARM กับหญ้าสด นี่ฮะวันนี้คนงานก็ตื่นแต่เช้า ดูจากเวลาของกล้องวงจรปิดก็ หกโมงยี่สิบแปดนาทีนะครับ ประมาณหกโมงถึงเจ็ดโมง ก็จะให้หญ้านะช่วงเช้าวันนี้ได้หญ้าเยอะนะครับนะในรถนะครับ ก่อนให้อาหารก็จะทำความสะอาดรางอาหารกวาดให้สะอาด เพราะว่าช่วงเย็นจะให้ฟางนะครับ
หญ้าเยอะมากเต็มรถหญ้า
เป็นบรรยากาศเช้าๆเห็นหญ้าเขียวสดใส นี่ครับหญ้าขนมา เต็มรถนะครับ แล้วก็เอาลงเป็นจุดๆนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการให้อาหาร ให้หญ้า
วัวก็ ก่อนให้นม
ตัวนี้เป็นแม่ลูกอ่อนนะครับเนี่ยแม่ลูกอ่อนนะลูกจะบังอยู่ข้างๆ แม่ก็จะ สูบเล็กน้อยเพราะว่าต้องต้องกินแล้วก็ไปผลิตน้ำนมนะครับ
บรรยากาศยามเช้า
นี่ครับลูกแผ่นหลังเต็มเลย อ่า หนาย่นดีนะครับลูกเป็นลูกตัวเมีย แข้งขากระดูกนะครับมาแล้วอายุประมาณจะเข้าสองเดือน เพศเมีย เป็นผลงานของ สาย บี แอล Rojo Whisky หนึ่งทับสี่แปดนะครับ เนี่ยเหยียดแม่บิดขี้เกียจเช้าๆยืดตัวสวยงามนะครับเนี่ย ข้อแข้งข้อขา ก็ที่อาฟาร์มก็จะมีรุ่นหย่านม เยอะอยู่นะครับตอนนี้
เช้าประมาณเจ็ดโมง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพศเมีย
เวลาประมาณเจ็ด
ก็เปิดแบ่งในราคาพิเศษพี่น้องเกษตรกรเข้าถึง พี่น้อง เอฟ ซี จะทราบดีนะครับเพราะว่าที่อาฟาร์มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ก็เปิดแบ่ง รุ่นหย่านมวัวสาว
อย่างนี้แหละครับ
แม่ท้อง นะครับ
ให้หญ้า
ในราคาพี่น้องเกษตรกรเข้าถึง เปิดแบ่งทีไรก็
หญ้าเยอะอย่างนี้
หมด
เสริม
ทุกครั้งนะครับ
ให้ฟางกินแล้วก็พอนะครับเทียบให้พี่น้อง เอฟ ซี ดู
ตอนนี้ก็เดิน
ส่วนละสิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัว
หญ้าละ วัวก็พากัน เดินไปชะเง้อ
วัวทั้งหมดสามร้อยกิโล
คอรอ รอกินหญ้านะครับ
ให้หญ้าสามสิบกิโล ที่หญ้า
บรรยากาศยามเช้าเสียงนกร้องไพเราะสนอหู
รวมถึงที่ฟาร์มเราด้วยนะครับช่วงแล้งเนี่ย หญ้าไม่ถึง
วันนี้มาทำบุญกฐินที่นครราชสีมา
จะเสริม
หรือโคราชกันเองอ่ะโคราช
ที่
นะครับ
สวยงามนะครับ
มีบุญกฐิน
ถ้าอยาก
มาทำบุญกันนะครับ
เลี้ยงอย่างแน่นอนแน่แน่
ก็เลยต้องขออนุญาต ดูทางกล้อง เป็นหญ้าธรรมชาตินะครับ ตัดที่ไร่รัตนโคตร
อย่างที่โรยลงไป
อีกแปลงหนึ่งนะครับ เรามีทั้งหมด
แล้งช่วง
สามแปลงใหญ่
พฤษภา
อันนี้ก็อีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ไร่รัตนโคตร เป็นหญ้าแพงโกล่าเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าบริเวณ
ก็กิน
ด้านข้างๆรั้วนี่จะมีหญ้าธรรมชาติขึ้นเยอะ
หัวละกิโลสองกิโล
เป็นหญ้าที่เราเรียกว่าหญ้าคอมมิวนิสต์นะครับ ก็ตัดผสมกันมานะครับ
ห้า หรือห้าบาทสามสิบสตางค์ตามละห้าบาทสามสิบสตางค์
หญ้าวัวจะชอบกินมากเลยนะครับ ทุก ทุกสายพันธุ์ การเลี้ยงวัวก็ถือว่าหัวใจสำคัญก็คือแปลงหญ้า
ฝั่งนี้ อาทิตย์หน้า
อ่าเดี๋ยวมาดูทางซีกนี้บ้าง อ่า นี่ทางซีกนี้ฝั่งนี้นี่คือแม่วัวที่จะออกลูกวันที่สิบธันวานี้นะครับกำหนดการวันที่สิบก็บวกลบสักสี่ห้าวันเนี่ยสองตัวเลยครับเนี่ย
ว่าวัวเก้าเดือนก็
ตัวที่นอนอยู่ก็เช่นกันตัวที่นอนอยู่นี่สิบสองตัวที่ยืนอยู่เนี่ยสิบ
ทำวันที่
ธันวา
สิบเนี่ยก็
ดังนั้นเดือนหน้าจะมี
นะครับ
สมาชิกใหม่สองตัว
ที่นอนตัวที่นอนอยู่ด้วยและตัวที่ยืน
นะ
ตรงนี้
เดือนหน้าจะมีสมาชิกใหม่สองตัวนะครับ
คอยดูและสังเกตเขา
ก็ผสม ที่ฟาร์มเราก็จะผสมหลอด นะครับ บางตัวที่ เป็นวัวสาวก็จะผสม
ออกไว้
จริงผสมโดยใช้พ่อพันธุ์คุมฝูง นะครับนี่แปลงหญ้านะครับแล้วก็จะกองไว้ หน้าคอกหน้าโรงเรือน เพื่อ ง่ายต่อการ ให้หญ้าตามรางอาหารนะครับ อ่านี่หญ้ามาละ ก็ได้พอนะคนงานที่ดูแลฟาร์ม นี่สังเกตดูหญ้าจะต่างกับแพงโกล่านี่จะยาวๆนะครับในยาวๆเขาเรียก หญ้าคอมมิวนิสต์
หญ้าสวย
ก็ผสมกันมานะครับ แต่ถ้าแพงโกล่าก็จะเป็นเส้นเล็กๆนะครับ ดูจากกล้องนี่เรารู้ว่าเป็นหญ้าหญ้ายาวๆพอดีทีมงานก็รายงานมาเป็นหญ้า หญ้าธรรมชาติ พออีกโซนหนึ่งเป็นโซนใหญ่นะเป็นหญ้าแพงโกล่าทั้งหมดนะครับยังไม่ยาว รอโดนฝนโดนน้ำสัก สักหนึ่งฝนนี่ก็ยาวนะครับแพงโกล่านี้ โตเร็วถ้าได้น้ำนะครับหญ้าทุกสายพันธุ์นะครับ มาดูวัวกินหญ้ายามเช้ากันนะครับนี่คำใหญ่เลย ตัวเล็กนี่ก็กินหญ้าได้แล้วนะครับพอเข้าเดือนที่สองนี่ก็สบายนะครับ นี่วัวท้องแก่ วัวท้องแก่อีกประมาณไม่เกินสองอาทิตย์นะครับไม่เกินสองอาทิตย์ประมาณวันที่สิบกับสิบสองเดือนธันวาคมก็จะออกลูก ช่วงนี้ก็ให้เขายืนโรงอยู่ใกล้ๆกับกล้องนะครับ ที่ ARE FARM ก็จะเน้นเรื่องความปลอดภัย ติดตั้งกล้องคอยส่องดูวัวที่ท้องแก่ใกล้ออกลูกนะครับเพื่อความปลอดภัย ต้องขอบใจพรนะครับดูแลฟาร์มดูแลเอาใจใส่วัวเป็นอย่างดี ก็เลี้ยงกึ่งธรรมชาตินะครับก็มีปล่อยแปลงมียืนโรง สลับกันนะครับ เรามีคนงานมีทีมงานก็สะดวกนะ เลี้ยงยืนโรงก็ตัดหญ้าให้กินเลยก็กินได้ทุก ทุกสายพันธุ์นะบางครั้งเดินปล่อยแปลงนี่ ก็ไม่ ไม่กินหญ้าเดินเล่นนะฮะ เดินเล่นกินแต่ยอดหญ้า แต่ถ้าตัดให้แล้วยืนโรงนี่ หญ้าอะไรก็กินหมดนะครับ นี่ลากหญ้าไปยาวๆงี้ใช่เลยนะครับเป็นหญ้าคอมมิวนิสต์หญ้ายาวๆนะครับถ้าแพงโกล่านี่ลากงี้ไม่ได้นะครับ นี่กินดีนะครับหญ้านี่กินดี ทุกสายพันธุ์นะครับที่เป็นหญ้าสีเขียวนี่ โดยธรรมชาติของวัวนะเป็นสัตว์ที่กินหญ้าเป็นอาหาร สัตว์สี่กระเพาะนะเคี้ยวเอื้อง มีหญ้ามีฟาง ก็ลดต้นทุนนะครับลดต้นทุน
เช้า จน ใส
เลี้ยงวัวหัวใจสำคัญก็คือ ใจรักนะใจรัก นะครับแล้วก็ ถ้าอยากจะได้ผลผลิต ที่ดี มีผลตอบแทนที่ ที่สูงก็ต้องลดต้นทุนให้ได้ เรื่องของอาหาร ลดต้นทุนเรื่องของอาหาร ดังนั้นแปลงหญ้าเป็นแหล่งผลิตอาหารที่ดีที่สุด นะครับ ถ้าหญ้าไม่เพียงพอก็ต้องหา ส่วนที่เสริม มาให้ได้สัดส่วนตามที่ วัวต้องการคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว ก็อาจจะเป็นอาหารข้นหรืออาจจะเป็น กากมันหรืออาจจะเป็นฝุ่นข้าวโพด ก็ลองดูหาหาดูแหล่งอาหารที่อยู่ใกล้ๆตัวในท้องถิ่นนะครับเราจะได้ลดต้นทุน อย่างที่ ARE FARM ก็จะใช้ฝุ่นข้าวโพด แล้วก็ มีพรีมิกนะครับแร่ธาตุมาช่วยเสริมเพื่อให้ความสมบูรณ์ของสัตว์หรือการเพิ่มกล้ามเนื้อ ของวัวได้มากขึ้น แต่หญ้านี่คือหัวใจสำคัญนะครับที่จะต้องให้เขากิน นะต้องให้เขากินดังนั้น พี่น้องเกษตรกรที่จะเลี้ยงวัว ก็คงจะต้องมีหัวใจหลักเรื่องของแปลงหญ้านะครับ ครับช่วงนี้ถ้าเราได้ติดตามข่าวสาร ผ่านทางโซเชียลในช่องทางต่างๆก็จะเห็นว่านายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก็ออกมาให้ ข่าวแล้วก็ให้สัมภาษณ์ ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกร ซึ่งจะมีแนวโน้ม ให้ พี่น้องเกษตรกรชาววัว ได้มีความสุข ก็คือจะมีการส่งออกวัวไปยังประเทศซาอุอาระเบีย แล้วก็ประเทศจีนซึ่งทั้งสองประเทศนี้เป็นประเทศที่บริโภคเนื้อวัว นะครับจำนวนเยอะ ซึ่งณวันนี้ก็ ประเทศบราซิล นะครับก็ส่งไปยังสองประเทศซึ่งอัตราการ เชือดเขาต่อวันนี้ สี่หมื่น ตัวต่อวัน ประเทศไทยเรา นะประมาณสองร้อยตัวต่อวันนะครับอันนี้จากฟังข่าวดู แล้วก็ ไม่ต้องส่ง ผ่านทางประเทศลาว ประเทศไทยก็สามารถที่จะส่งตรงอย่างประเทศจีนแล้วก็ซาอุได้เลย อันนี้ก็เป็น ข่าวที่น่าน่ายินดีก็รอรอดูความเป็นจริงคิดว่าหรือคาดว่าปีหกเจ็ด นะครับคงจะเป็นรูปธรรมและเห็นชัดขึ้นนะครับสำหรับการ ส่งออกนะครับ ไปยังสองประเทศที่บริโภค เนื้อวัว ก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรชาววัว รอรับข่าวดีตรงนี้รับสิ่งดีๆเป็นการ ยกระดับเศรษฐกิจ พี่น้องเกษตรกร ภาค ภาคปศุสัตว์นะครับ โดยเฉพาะโค นะครับนี่ก็ถือเป็นข่าวดี ที่ที่ได้ฟังมาร่วมๆกับพี่น้องนะครับ ทีนี้ก็ขอก็ขอให้เป็นจริงแล้วก็ ติดตามข่าวไปด้วยกัน อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาววัวและก็พี่น้องเกษตรกรและอื่นๆนะครับก็ให้ราคาสินค้า มีราคาที่สูงขึ้น นะครับซึ่งณปัจจุบันนี้ก็ราคาตกต่ำ นะครับแต่ก็เป็นธรรมดานะครับตกต่ำก็ย่อมมีขึ้นสูงก็คิดว่าไม่นานก็คงจะขึ้นสูง โดยเฉพาะรัฐบาลได้ออกมาแถลงการหรือให้สัมภาษณ์ก็ถือเป็นนิมิตหมายดีนะครับ ครับก็นำภาพบรรยากาศ ARE FARM มาฝากเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ